แนวใส่ก็สิมีไข่เด้อพี่น้อง ไข่ เกลือ แล้วก็น้ำมันทากระทะเด้อพี่น้อง บ่ให้มันติดถาด บ่ให้ข้าวกี่ติด ก็เป็นซอสฝาเขียวเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดบาด แล้วใส่ก็สิมีไข่เด้อพี่น้อง ไข่แล้วก็ซอสฝาเขียว มีซอสฝาเขียวนะคะ ใส่สีเข้มเนี่ย แล้วตีตีให้เข้ากัน ไข่ก็เอาที่สบายใจพี่น้อง ผู้ใดมักน้อยมักหลาย ถ้ามันหลายๆ ก็ทาหลายชั้น ก่อนอื่นก็ต้องมีถาดแบบนี้นะพี่น้องนะ ถาดแบบนี้มันสิอยู่ข้างล่างพี่น้อง สำหรับเฮาสิปิ้งใน oven นะพี่น้อง เอากระดาษฟอยล์ห่อ กระดาษฟอยล์รองก่อนนะคะ เวลาไข่มันหยดลงมันจะได้ล้างง่ายๆ นะ โอเคนะ แผ่นนี้ค่ะ สำหรับคนอยู่เมืองนอกนะคะ โอเค สิมีตะแกรงอยู่ข้างบนนะ ฉีดด้วยสเปรย์เท่านั้น ไข่มันจะบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ วิธีปั้นข้าวเด้อพี่น้อง อย่าให้ข้าวเย็นนะคะ ปั้นตอนที่มันร้อนๆ อยู่ มันจั่งปั้นง่ายพี่น้อง ผ่อนไฟลงจากเตาซะ เอาหม้อ เอาหวดค้างไว้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันฮ้อนหุ่มๆ อยู่นี่ซะก่อน แล้วก็จั่งค่อยตักออกไปปั้น โอเค เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้คือพิมพ์มันนะพี่น้อง <laughs> เป็นฝากะปูดอง ใส่เลย บีใส่เลย วิธีทำนะคะ เน็กๆลงพี่น้องให้มันแน่นๆมันก็สิบานหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาแต่งเอา เป็นทรงนี้แล้วพี่น้องเด้อ แล้วก็โรยด้วยเกลือนะคะ ใส่เกลือก็เอาที่สบายใจนะคะ ใครชอบเค็ม ปั้นให้มันแน่นๆนะคะ ไม่งั้นมันจะแตกเวลามันโดนไข่ ใครชอบเล็กชอบใหญ่ก็เอาที่สบายใจได้พี่น้องเด้อ รูปร่างออกมาอย่างนี้นะคะ วางใส่ตรงนี้เลย ข้าวต้องปั้นตอนร้อนๆนะคะ มันถึงจะสวยไม่งั้นมันจะเป็นขรุขระ ถ้ามีหลายคนก็ช่วยกันปั้นจะได้เสร็จเร็วๆนะพี่น้องนะ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่รูปทรงผู้ใดมักทรงใดก็ปั้นเอาตามสบาย โอเค เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาปิ้งนะคะ เอา low เด้อพี่น้องเด้อ low heat เด้อพี่น้อง low heat ค่ะ low heat พอกำกามเด้อพี่น้องแล้วก็ทาไข่ ก็ใส่ไข่นะคะ เสียงลูกไห้ <laughs> ลูกน้อยไห้ โยนตุ่มลงเลยพี่น้อง โยนตุ่มลงเลยใส่ไข่นี่ บ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องยากอยู่ข้าวกี่ เฮ็ดขายก็สิว่าทันแดดดอก ซุบซุบ ข้าวกี่โฮยไข่ บ่ได้อยากกี่ให้มันกรอบไปเหลืองๆ ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันเฮ็ดจั่งซั้นน่ะไข่มันบ่เข้า ไข่มันไม่เข้านะคะ เพราะว่ามันแห้งหลาย ไข่สิบ่เข้า ปุ๊บปุ๊บก็ติดจั่งซั้น พอมันแห้งๆ ก็ทาอีกเด้อพี่น้อง ทารอบสองนะคะ ทาไข่รอบสองนะคะ ใช้แปรง แปรงจุ่ม ทาสองรอบ สามรอบก็ได้เลยพี่น้อง เอาที่สบายใจผู้ใดมัก เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง กี่ไข่สองรอบแล้วพี่น้อง ใส่ไข่สองรอบ แนวใส่ก็ใส่คอนเทนเนอร์ที่มันเก็บความร้อนไว้เด้อพี่น้อง คันไปใส่กล่องข้าวมันสิแห้ง คันใส่ถุงมันก็สิแฉะไป ใส่อันนี้ไว้อุ่นฮอดหลายชั่วโมง เนี่ย ที่ลันช์บ็อกซ์นี่นะ <laughs> แนวห่อข้าวเด้อพี่น้อง มันจะมี โอเค เอานี่ปักโปะเข้าไปข้างบน มันก็หูดซิปปิด มันก็สิอุ่นหุ่มๆ อยู่นี่ โอเค พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย อุ่นๆ